นี่สิพามากินข้าวปุ้นค่ะ ข้าวปุ้นแกงเขียวหวาน ผักกะสิมียอดบักกอก สวัสดีค่ะ ไผน้อ มาเด้อค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ซะก่อน แป๊บหนึ่ง โอเค สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะ มื้อนี้สิพามากินอันข้าวปุ้น น้ำยาข้าวปุ้น กับแกงเขียวหวาน สวัสดีค่ะ เหมียวอยู่ไสน้อเดี๋ยวนี้ น้องเฟิร์น สวัสดีจ้า สำบายดีบ่หนู มาเด้อนะหนู พี่หอมกินอันข้าวปุ้นค่ะ ข้าวปุ้นน้ำยาไอ้แกงเขียวหวาน ไผได้เข้ามาเบิ่งกัน มื้อนี้สิมาไลฟ์สดฝากติดตามในช่อง YouTube แหน่เด้อค่ะ เข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าช่องหอมหวนชวนแซ่บค่ะ หอมหวนชวนแซ่บเป็นลูกหลานอำนาจเจริญเด้อค่ะ ฝากเข้าไปกดติดตามให้แหน่ อยู่หนองบัว จึกเพิ่นเป้าไปเขาค้อมื้อใดน้อเพิ่น ฝากไลฟ์สดมาฝากช่องเด้อค่ะ ช่องหอมหวนชวนแซ่บ สวัสดีค่ะ พิมพ์สุดาบุญหาร นิกรแก่นสาร ค่ะ เอ็นไลเทนบ่ อ่านถืก ชื่อถืกบ่น้อค่ะ ดนัยวงบุญมา ฝากเข้าไปติดตามอยู่ในช่อง YouTube หอมหวนชวนแซ่บนั่นเด้อค่ะ สวัสดี 25 คน 26 คน <laughs> อยู่บันกุดปลาดุกค่ะ คุณดนัยวงศ์บุญมานอยู่บันกุดปลาดุกค่ะหูจักบ่น้อบันกุดปลาดุกอำนาจเจริญ จะเฮ็ดช่อง YouTube ค่ะ ฝากเขาไปกดติดตามให้แน่เด้อช่องหอมหวนชวนแซ่บ ฝากติดตามช่องหอมหวนชวนแซ่บใน YouTube นำเด้อค่ะ กดตามถ้าโทรศัพท์ผู้ใดเป็นเวอร์ชัน ภาษาไทยก็จะเป็นเข้ามาติดตามค่ะ ถ้าเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็คือกด subscribe นะคะ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วย ถ้ามีคลิปลงกะสิมันจะไปแจ้งเตือนให้อยู่ค่ะ
สวัสดี
พี่มวย ไปทางวังแคนบ่ครับ แม่นค่ะ แม่นถ้าเฮาออกจากทางอำนาจค่ะเฮาจะเลี้ยวซ้ายบันน้ำแทง เลี้ยวซ้ายน้ำแทงแล้วก็จะไปบรรทับเมยค่ะบัดเฮาก็จะเลี้ยวขวาค่ะจะเข้ากุดปลาดุกเลยค่ะ อยู่บ้านใดเนาะค่ะน่ะ
เกิดอะไรขึ้น ไปประชุมผลลัพธ์หลายรอบสิ มันเขาเสียผู้ไปถามพี่พ่อ พ่อรับรองนะโจ ผมต้องการให้ช่วยสาธุ จริง จาก ประเภทไหน เฮ้ย ฟังแล้วผมเข้าใจแล้ว
วังแคนกับกุดปลาดุกก็ห่างกันประมาณ 3-4 โลนี่แหละค่ะ
จงฟังเสียงจาก อะไรผิดธรรมดา ผมรู้
สวัสดี 25 คน <laughs> ฝากกดติดตามในช่อง YouTube ในด้วยค่ะ หอมหวนชวนแซ่บ ก็จะมีคลิปหลายคลิปค่ะ คลิปกินคลิปการเฮ็ดอาหาร อาจจะยังบ่ทันได้ดีพ่อค่ะ เพิ่งเป็นมือใหม่หัดขับ ยอดบักกอก กินกับข้าวปุ้นแซ่บๆเด้อค่ะพี่น้อง ผมอยู่ค่ำมาตูก อำเภอใดเนาะค่ะ
ลูกขอความรู้ของคุณ
คำมาดูคำมาดู
ลูกได้ สารภาพบาปมา2 อาทิตย์ที่แล้ว วันนี้ลูกฆ่าคน อีกคนหนึ่ง
ผู้เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามในช่อง YouTube ให้ในเด้อค่ะ
แม้แต่หน้า
YouTube ช่อง YouTube เป็นช่องหอมหวนชวนแซ่บค่ะ
บางคนทำงานมา20 ปี ไม่เคยเห็นปืนสักครั้ง ทำไมลูกถึงรู้เสมอว่าผู้นี้อยู่ไหน เงินคนไหน ยิงตอนไหน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนำในเด้อค่ะเด้อ
ต้องคำสั่ง
มีแผนของฉันถ้ามีแผนของเรา ลูกจะต้องไม่ยอมให้สภาภูมิหมดหวัง
ค่ะลูกพยายามอยู่ ลูก
คำมาดู อยู่ทางใดเนาะค่ะบัดนี้มันคำมาดู คำมักดู ไปทางใดค่ะ สวัสดีคุณบงนาถมทองนะคะโสภาศรีจรูนค่ะสวัสดีค่ะแซมเรือล้ม <laughs> สวัสดีค่ะ ดีไม่พอต้องขออภัย นะคะสวัสดีค่ะมาจากทางไหนนอค่ะ ไทยอำนาจเจริญคือกันอยู่บ่ <laughs> อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจครับ ไปทางใดนอค่ะบัดนี้มันข้ามมักดู ไปทางนับผือบอก มันจะพิพา แถวโน่นจาน
สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าตอนนั้น
ทางบันอ่างน้อยบ่ค่ะแถวบัน
คุณไม่ใช่คนแรก
บ้านหยังแถวนั้นเนาะ บันนนโพบ่
เฮน่าเลส คุณเคยช่วยผมไว้คุณทำอีกนะครับ
บันโพศิลาบ่ค่ะแถวนั้นบ่
แต่ตอนนี้มันรุนแรงมากเลยนะ20 ปีก่อนคุณไม่อยากจะมีชีวิตอยู่
แถวอ่างน้อยแน่เลยค่ะน่ะ
ข้าคุณทำให้ตัวเอง จนรู้ว่าเตรียมพร้อมที่จะตาย วางแผนทุกอย่าง
ไม่ต้อง
หมดแล้วค่ะ
ผมรู้ดีว่าผมจะต้องไปไหน
เหลือแตะไคร้
อลิซาเบธ อลิซาเบธตอนนี้
ไม่
ไม่เป็นไรคุณบอกลูกก็ได้นะไม่ต้อง ขอเวลาหน่อยนะ
ผู้ใดที่เขามาเบิ่งคลิปมื้อนี้ก็ขอฝากช่องหอมหวนชวนแซ่บนะเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วก็กดกระดิ่งไว้นำเด้อ เพื่อมีคลิปต่อๆไปก็จะเด้งขึ้นก็จะได้เบิ่งนำค่ะ ช่องหอมหวนชวนแซ่บนี่ก็จะเป็นช่องประมาณว่า เชิญชวน พี่น้องนะคะกินผัก หรือว่าจะเหมาะสำหรับคนที่กินข้าวบ่แซ่บนะคะเบิ่งหอมหวนชวนแซ่บกินแล้วก็อาจจะอยากหิวข้าวจังซี่ไหมค่ะ
ไม่ใช่
นี่ ผมรู้ว่ามันรับไม่ได้ แต่เธอไม่ปกติ
อิซาเบลไม่ฆ่าตัวตาย
ประมาณครับแถวบายพาสอำนาจ
เธอไม่ฆ่าตัวตาย แน่นอน
คุณนัสซี
แน่นอน
ไอ้กี้ มีฝรั่ง
เป็นคนอำนาจก็จริงอยู่ค่ะแต่ว่าหั้งบ่ค่อยได้ไปไสนะแหมค่ะ อันถ้าเป็นบ้าน มันเข้ามาดู
เกิดอะไรก่อนหาลงชั่วคราว
ไม่คุณหลง
แถวบายพาส แถวทางบิ๊กซีบ่ค่ะ มีพี่น้องอยู่บ้านกุดปลาดุกอยู่บ่ค่ะ คุณดนัยวงศ์บุญมา
ทำไมคุณใหม่เหรอ ชัยชนะ
ผู้ที่เขามาเบิ่งใหม่ค่ะมื้อนี้ที่มาไลฟ์สดเนาะค่ะก็อยากให้ ไป
บอล
เชิญชวนไปเบิ่งไปติดตามไปให้กำลังใจในช่อง
ทำตลอด
YouTube หอมหวนชวนแซ่บให้นำแหน่เด้อค่ะ
เป็นหน้าที่ขอบใจ เออรู้สึกยังไงบ้าง
มีอะไรใหม่เหรอ
เออ ลูกกระสุนปืนที่ได้จากการพยายามลอบสังหารโป๊ปหลอดแก้วที่ใส่น้ำศักดิ์สิทธิ์จากแม่น้ำจอร์แดนและก็คุณจะปลื้มนี่แมลงเต่าทองเสียงหวีดจากปาปิตี้ลู ข้าขอโทษคุณสำหรับสนับสนุนเสียงและถูกระดับ
คุณจะพูดอะไรนี่ยังไงกัน
ผมแค่ชอบมัน
แถวเทียนทอง
เป็นไง ไม่ได้ชอบมัน
ใช่ระวังหน่อยคนเก่ง
อืมค่ะ
นั่นมันทางพ่นไฟนะ
ไม่ว่าจะหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
ใช่แม่ผมรู้จักคุณจะรู้จักมัน
สวัสดีแจงแจง สวัสดีค่ะคุณหนูน้อยลิซซิ่ง
ผมเคยใช้หลัก
ผู้เข้ามาใหม่นะคะก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube ให้ด้วยนะคะช่องหอมหวนชวนแซ่บ
รู้แล้วว่าเราจะฆ่าเขา ใช่ผมรู้ว่าอยากจะเชื่อ
นะ ก็จะเป็นช่องที่
ไม่หรอกเขาเป็นหุ่นกระบอกของจอนไม่ใช่ทางเข้า
พาพี่พาน้องกินข้าว ค่ะกินซะส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวปุ้นนะโดยส่วนตัวแล้วจะมากินข้าวปุ้นเด้อค่ะ
ฉันก็ทำ คุณว่าเกิดมันจะเกิดขึ้น
ไม่เลยจอน
ฝากกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้แน่
คุณไม่มียาให้ผม
แจงแจงแจง
งั้นอย่าเปลือง
ให้ฟรี
เชิญเข้ามาหนูน้อยลิสซิ่งนะคะฝากนำในเด้อค่ะ การที่เขาจะกดติดตามค่ะไอ้
นายไม่ใช่ชาย นายเป็นเด็กฝึกงานที่รับใช้สำนักงานของฉัน
ผู้ลางคนก็จะว่ามันกดติดตามบ่ได้ถ้าผ่านทาง
ผมจะ
Facebook มันจะกดติดตามบ่ได้ค่ะ
ผม ขอหน้าที่ติดตามเพื่อนตัวตู้
ต้องออกจาก Facebook ก่อนแล้วค่อยไปช่อง YouTube โดยตรงค่ะแล้วก็พิมพ์หอมหวน
จอห์น
แล้วก็พิมพ์หอมหวนชวนแซ่บค่ะมันก็จะเด้งขึ้นมาเลยค่ะคลิปที่เฮ็ดไว้หลายๆคลิปมันก็จะเด้งขึ้นมาให้เบิ่งเลย ค่ะติชมได้ค่ะติชมได้
ถอดเสื้อเขาไหมครับคุณซาซากิไม่ขอบใจผมจะอยู่อีกไม่นานเท่าไหร่นะครับคุณผู้หญิงนะครับ
อ๋อไม่ฉันจะอยู่ไม่นานเหมือนกัน
มีครับ มีครับซื้ออยู่
ฉันต้องการคุยกับท่านทันทีเกี่ยวเรื่องสำคัญมาก
มาก่อนค่อยเข้าได้ก่อนนะ
ซื้ออยู่ซื้ออยู่
คุณนี่หยาบคายได้ทุกที่ทีเดียวเหรอ
ซื้ออยู่อยู่ผู้หญิงผู้ชายเนาะค่ะ โดยส่วนตัวแล้วอันนี้ก็อันบ่ค่อยได้อยู่บ้านหรอกค่ะ
มีข่าวเหรอคะ
บ่ค่อยได้อยู่บ้านมาเฮ็ดงานอยู่ชลบุรี มีแต่พ่อค่ะพ่ออยู่บ้าน
ฉันรู้ว่าคุณกำลัง
ชื่ออยู่
ผมใช้เวลาพิเศษรอคุณได้ตลอดเวลา
ไผน้อชื่ออยู่คิดบ่ออก
ท่านเกียรติเกินไป
อิ่มละค่ะบัดนี้
นี่ ฉันเคยบอกบางอย่างเกี่ยวกับคุณว่าบางอย่างสำคัญแต่คุณไม่เชื่อฟังด้วย
อิ่มอิ่มอิ่มกินข้าวเที่ยงกันไปน้อค่ะมันจักโมงละบุเนี่ย
แต่งจากความรู้จิตใจเธอต้องถูกฝังศพแบบคาทอลิกแต่ก็ถูกพ่อเธอ
แต่ว่าแถวบ้านนอกเฮาเนาะกินข้าวเที่ยงก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสาม
คุณไม่ฆ่าตัวตาย
ฉันเป็นผู้จัดการเรื่องรู้กฎเฉย
ลงไร่ลงนา
ท่านหลงกฎ คุณพ่อ เดวิด นี่เป็นหนังสือ พระเจ้าปีศาจตัวผู้นั้นได้เปิดเผยชื่อประวัติ
อ้วนมานี่ล่ะ
ได้โปรด
ข้าวโพดค่ะข้าวโพดซื้อมาต้มเอง
เมืองนี้ผมเห็นเรื่องแปลกๆของวิญญาณอยู่เรื่อย
ข้าวโพด
คุณน่าจะพิจารณาต่อเวลาให้ผม ทุกวันนี้ผมทำดีไม่รู้ฝ่าย
ใช่ครับอยู่
คุณอย่าพยายามหาหนทางขึ้นสวรรค์
ลดพวกปีศาจที่ผมส่งกลับมา แค่นั้นก็เป็นการกางเขนของผมแล้ว
กี่ครั้งแล้วล่ะที่ฉันบอกคุณ ทำแบบนี้ไม่ใช่หนทาง
เด้อค่ะกินข้าวโพดนำกัน
รับใช้ไม่พอเหรอ พระองค์ต้องการอะไรจากผม
ก็แค่ตามธรรมเนียมเสียสละตัวเอง
เพื่อที่เขามาเบิ่งใหม่ค่ะก็ฝากกดติดตามนะคะกดติดตามช่อง
คุณเข้าใจว่า
YouTube หอมหวนชวนแซ่บให้ในเด้อค่ะ
มันไม่เหมือนเดิม คุณเห็นอยู่แล้ว
ผมไม่เคยขอให้เห็น
กดติดตามกด Subscribe นะคะแล้วก็กด
ผมเดือดร้อนเพราะคำสั่ง
พรสวรรค์
กระดิ่งไว้ค่ะกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ผมไล่ปีศาจ
มันสิแจ้งเตือนค่ะถ้ามีคลิปลง
เพื่อใครกัน
น้องกวาง
ทุกอย่างที่คุณทำก็เพื่อตัวเองเท่านั้น
มาเด้อน้องกวาง
เพื่อหนทางกลับไปสู่พระผู้เป็นเจ้า
สวัสดีค่ะคุณพิทักษ์ผาทิพย์
กฎที่เป็นไปไม่ได้ระเบียบไม่รู้จบใครขึ้นสวรรค์ใครนรกทำไม
ฝากกดติดตามในช่อง YouTube ในเด้อค่ะหอมหวนชวนแซ่บ
คุณไม่เข้าใจความด้วยซ้ำคุณที่คุยกับเราคุณ ท่านไม่เป็นผมเก่งนะ
ก๊อฟครับรักค่ะ
ผมไม่เสียเธอใช่ไหม
นะคะสวัสดีจ้า
ผม ปวดมนต์ไม่พอสวดมนต์ไม่พอ ใช้มนต์ไม่พอทานก็ไม่ได้5 เดือนทำไม
ฝากติดตามช่อง YouTube ในเด้อค่ะ ช่องหอมหวนชวนแซ่บ
ชีวิตคุณก็อายุสั้น คุณสูบบุหรี่30 มวนต่อวันตั้งแต่อายุ15และคุณจะต้องตกนรก เพราะคุณใช้ชีวิตแบบนี้ คุณนั่งสิ
ออนอนงสุขชัย สวัสดีค่ะ
อย่างน้อยก็อากาศดี พระองค์เป็นของขวัญให้พวกข้า
ผู้ใดเข้ามาติดตามมื้อนี้ก็ฝากนะคะ ฝากช่อง YouTube หอมหวนชวนแซ่บให้แหน่เด้อค่ะ กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ กดไลค์กดแชร์ได้เลยค่ะ ติชมอะไรได้เลยนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้พอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้เข้ามาติดตามด้วยค่ะ ผู้ใดที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในช่อง YouTube แล้วก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ